กรณีนายศักดิ์ชัยแน่นอุดร 49 ปีพ่อค้าขายส้มตำขายยำบริเวณปากซอยพระราม 6 ซอย 22 ทุ่งพญาไทราชเทวีกรุงเทพที่แจ้งความร้องทุกข์ที่สน.พญาไทให้ดำเนินคดีกับดาบตำรวจวรพลสันติพิริยาภรณ์ตำรวจจากกองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล 1กับพวก 10 คนที่ร่วมกันกรรโชกและใช้อำนาจในตำแหน่งโดยมิชอบเรียกรับเงินสินบนจากตนเป็นจำนวนเงิน 50,000 บาทเป็นคดีความเป็นข่าวมาแล้ว 12 กันยายนที่ผ่านมากองบัญชาการตำรวจนครบาลโดยพลตำรวจตรีเสนิตสำราญสำรวจกิจผู้บังคับการตำรวจนครบาล 1ก็กล่าวว่า10ตำรวจโทวีรชัยอ่อนสะอาดผู้บังคับงานหมู่กองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล 1ก็เดินทางไปชี้แจงบอกวันเกิดเหตุนั้น ตนเองหมายถึงว่า10ตำรวจโทวีรชัยอ่อนสะอาดไปทำงานอยู่ที่โน่นอยู่ที่อีกที่หนึ่งไม่เกี่ยวกับชุดปฏิบัติการยาเสพติดอย่างว่าเมื่อทราบความเป็นไปเป็นมาแบบนั้นแล้วผู้บังคับบัญชาก็จึงให้10ตำรวจโทวีรชัยเดินทางไปพบกับนายศักดิ์ชัยแน่นอุดรผู้ที่ร้องทุกข์ตำรวจพอเจอกันปุ๊บผู้เสียหายก็ระบุว่าเป็นการจำคนผิดเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมีหน้าตาละไม้คล้ายกันอยู่นายศักดิ์ชัยก็จึงเดินทางมาที่สน.พญาไทถอนแจ้งความ บอก10ตำรวจโทวีรชัยไม่เกี่ยวทางผู้บังคับบัญชาก็เลยออกคำสั่งด้วยหนังสือแบบราชการตำรวจให้10ตำรวจโทวีรชัยกลับไปปฏิบัติหน้าที่ตามเดิมตกลงว่าตอนนี้ผู้ที่ถูกกล่าวหาในฝ่ายที่เป็นตำรวจมี6นายและพลเรือน3นาย3คนนั่นคือข้อมูลล่าสุดนะครับพลตำรวจตรีเสนิตสำราญสำรวจกิจก็บอกว่าตามกระบวนการก็ต้องรอเวลาในส่วนของวิธีการกฎระเบียบของตำรวจให้ผู้ที่ถูกร้องทุกข์นี่ผู้ที่ถูกกล่าวหานี่หมายถึงว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมาชี้แจงความเป็นไปมาภายใน15วัน ให้จบเสร็จสิ้นจากนั้นก็จะ เรียกผู้ที่ถูกกล่าวหาทั้งหมดไปแจ้งความข้อกล่าวหาต่อไปตามระเบียบวิธีการของการสืบสวนสอบสวนของตำรวจ
ในเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ถูกกล่าวหานะครับมีบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องจำนวนตัวของผู้ถูกกล่าวหานะครับ
อ๋อใช่ครับเนื่องจาก พอเราออกคำสั่งให้เขามาช่วยราชการเนี่ยสิบตำรวจโทวีรชัยเนี่ยเขาก็มาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ในชุดนี้เขาเป็นชุดยาเสพติดในชุดของคุณประโยชน์ซึ่งเป็นชุดยาเสพติดของบก. ก็เลยบอกว่าถ้าไม่ใช่จริงคุณก็ไปหาผู้เสียหายเขาสิว่าเขายืนยันอ่ะเขายืนยันรูปว่าเป็นคุณอะไรเงี้ยเขาก็ไปยืนยันไปหา
อืม
ก็บอกว่าพอเจอตัวเขาบอกว่าไม่ใช่คนนี้เขาจำผิดหน้าคล้ายๆกันเฉยๆครับก็เลย มาถอนมาแจ้งที่พนักงานสอบสวนแล้วก็ขอถอนแจ้งความวันนี้นะครับก็ทางหัวหน้าพนักงานสอบสวนก็ทำรายงานขึ้นมาเมื่อวาน มาตอนดึกแล้วล่ะครับก็ รับเรื่องมาแล้วเมื่อเช้าก็เลยมาออกคำสั่งส่งตัวเขากลับไป เป็นไปตามประสงค์ของผู้เสียหายนะครับหัวหน้าคณะกรรมการสอบสวนกับหัวหน้ากรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงคู่กันเดินคู่กันอยู่ ครับ ก็ต้องรอรับเขาตามกระบวนการก็คือมีเวลาให้เขาชี้แจง15 วันตามกฎกพเขาจะต้องมีเรื่องชี้แจง ส่วนเรื่องสำนวนเขาก็ดำเนินการไป
อืม ครับ
เขาก็จะรายงานให้เราทราบเรื่อยๆว่าถึงไหนแล้ว เขาก็จะสอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องตามที่ควรจะต้องเกี่ยวข้องทั้งหมดที่มันอยู่ในสตอรี่ทั้งหมดครับ
ผู้ถูกกล่าวหาได้เริ่มตั้งประเด็นที่จะแก้ต่างหรือยังครับขณะนี้เหมือนกับว่าเริ่มมีการชี้แจงหรือยังครับกับข้อกล่าวหาทั้ง
ยัง เขาก็คง
ในผู้ถูกกล่าวหาจะมีพลเรือนอยู่คนหนึ่งเขาเกี่ยวอะไรกับ กลุ่มตำรวจที่
คือ โดยการทำงานของตำรวจที่ทำเรื่องยาเสพติดมันก็จะต้องมีตัวคนที่ เป็นตัวที่จะไปล่อซื้อไปอะไรก็จะมีพลเรือนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอยู่แล้ว
แล้วนี่เรา
เป็นปกติ
แล้วเราดำเนินคดีจับกุมดำเนินคดี
ดำเนินคดีด้วยเขาก็แจ้งความดำเนินคดี
อ๋อดำเนินคดี
ทุกคนที่เกี่ยวข้องมันก็คนที่ถูกดำเนินคดีก็จะมีตำรวจตอนแรกมีตำรวจ7 คนก็มีคนนอกอีก3 คน รู้ตัวคนหนึ่งคือคุณต่อเนี่ยอีก 2 คนไม่รู้ตัวว่าเป็นใครครับ
อ่า